ช่องเนาะ เปิดช่องพยายามถ่ายคลิปตัดต่อคลิปลง
อืม
YouTube แม่น
มีมีแรงบันดาลใจมาก่อนบ่หรือว่าเราอยากเฮ็ดด้วยตัวเราเองหรือว่ามีแรงบันดาลใจมีไอ้มีหยังอะซุปซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจเราอะนะมีบ่
โอ้มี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 
ไอดอล
เออมี idol
มีมีฝั่งไทยเนาะ
คือเบิ่งเตยพ่นทำคลิปพี่น้องนะอ่าเปิดคลิปสามสิบหกมือผู้ติดตามหนึ่งพันคนโอ้
อุ้ย
โอ้ยเนาะเจ้าได้
ดีใจขนาด
เป็นตาสะออนแท้ข้อยหาก็ร้อยกว่าคนเอง
เท่าไหร่เด้อ โอ
นั่นแหละค่อยแบบ
หกร้อยกว่าค้นตอนนี้เนาะ
ค่อยบ่คิดบ่ฝันนะว่าการเฮ็ด YouTube นี่
เอามื้อนี้พี่น้องบ่าวแนวได้มาเจอคนดังเนาะพี่น้องดังใน้ทางโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
โอ ดังฟืนดังไฟ
ไปดังทาน
ดังดังทานดังทานดังทานแมนแมนแมน
อันนี้ ถือว่าดังพอสมควรในช่อง
โดยโอ
YouTube ในทางโลกโซเชียลนะพี่น้องเนาะ
้ โอ้ยธรรมดาธรรมดาเบาแมวเจ้าก็จะต้มเกินไปหลายเห็นว่าก็ได้
โอ้โอ้อย่าเขินด
มื้อนี้ก็ได้ได้มาเจอตัวจริงกับเจ้าทั้งสองเนาะพี่น้อง
ิ
โอ
เอ้าแนะนำตัวหน่อยเด้อพี่น้อง
้ โดยสบายดีสบายดีสาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อจ้าสาวลาวคนอินดี้สองเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับเตยพ่น Channel ครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้มาพบกับพ่อน้องชายเพิ่นเลยก็ด้วยความบังเอิญมาพ้อสาวลาวคนอินดี้เพิ่นก็เลยแบบจับจูดว่าซั่นขอถ่ายคลิปนำแน่ว่า
โดย โดย
เลย
ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าวได้อยากถามก็ถามได้เนาะ
ดีใจพี่น้องดีใจก่อนอื่นบอกเลยว่าดีใจที่ได้เจอแบบนี้แต่ละคนคือแบบเป็นเป็นหนุ่มลาวเนาะที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแหละวันหยุด
โดยโดยโดย
มาย่างสวนก็ได้เจอทักทายกันตามประสาคนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะดีใจที่สำคัญคือแบบผู้บ่าวหั้นนะ
ถามดูโสดบ่น่ะ
เอาเด้อบัดนี้อยากอยากอยากถามเบิ่งเนาะว่า
โดยโดย โดย
ที่ว่าซุเจ้ามาเป็นเปิดช่องยูทูบเบอร์นี่
ฮะ โดยโดย
มีความรู้สึกแบบใดเนาะ
สวัสดีค่ะพี่
ยูทูบเบอร์ลาวบ่
ว่าไงคะ
ไอ้
พูด <laughs>
อันนี้จำได้อยู่ช่อง
อ๋อ
ครับผม
ช่องช่อง
โอ้เอฟ
มี
ซี เอฟ ซี เอฟ ซี มาทัก
เอฟ ซี มาเอฟ
มีเอฟ
ซี มาทางโอ้สวัสดีครับ
ซีมา
นะครับ ช่องไหนก่อน
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเจ้าช่องอิหยังก่อน
เปายัง
เตยพ่น Channel ครับ
โอ้เออ
ไปกับพี่โบอะ
โอ้แล้วข่อยได้จำบ่ได้ปะคะจำไม่ได้เหรอ
จำได้ที่บ่ฮู้ชื่อ
อ๋อ
แถวเราก็ดีดี
แต่แต่คนนี้ก็จำได้อยู่
โอ
อ่าครับมี เอฟ ซี มาทางโอ้ดีใจดิ
้ แมนแมนก็คิดอยู่แบบไผเนาะ
วันนี้มาเข้าคลิปเนาะ
แม่นหมดบ่ยูทูบเบอร์หมดบ่
แม่นเบิดแม่นครับแม่น
เอามาที่นี่ มา
เอา
เขิน
มาต่อ
เอา
นี่มันเขินได้ไหมเนี่ย
กันพี่น้องมาต่อกัน
ขอบคุณค่ะ
เขินครับ
เอา
ขอบคุณครับ
ครับครับ
มาต่อกัน
ครับ
สวัสดีครับ
เนาะพี่น้องเนาะวันนี้อ่ะ
ทักทายครับ เขินเนี่ยบัดนี้เอฟ
ไออยากถามเรื่องราวเนาะเรื่อง
ซีมาทัก
โดยเนาะได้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 
ราวความเป็นมาในเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นี่การเป็นมาเป็นไปจังไหนเนาะ
โอ้แบบ
ความรู้สึกแบบ ถึงได้มาเฮ็ดคอนเทนต์หรือว่าสร้างสีสัน่
เอ อกับ
ให้กับคนเบิ่งเนาะเป็นจังไดเนาะ
แบบก็มิดกะบ่ได้คิดอิหยังดอกเนาะแต่ว่าเห็นเห็นเห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะเฮ็ด YouTube ก็แบบว่าอ่ามันเป็นมันเป็นช่องทางหารายได้ช่องทางหนึ่งน้อยๆบ่หลายๆพี่น้อง ก็ก็เลยคิดว่าเออเราต้องลองเฮ็ดอิหยังประมาณนี้ก็เลยเบิ่งใน YouTube แล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็อ่าเปิดช่องเนาะเปิดช่องพยายามถ่ายคลิปตัดต่อคลิปลง
อืม
YouTube แม่น
มี มีแรงบันดาลใจมาก่อนบ่ หรือว่าเราอยากเฮ็ดด้วยตัวเราเอง หรือว่ามีแรงบันดาลใจ มีไอ้ มีอิหยังอะ ซุป ซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจเราอะนะมีบ่
โอ้มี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 
ไอดอล
เออ มี idol มี idol บ่
มีมีมี อ่าแบบว่าเราก็เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเจ้าคือเก่งแต่เขาเจ้าคือมีความสามารถแต่เขาเจ้าเฮ็ดได้เขาเจ้าถ่ายคลิปลง YouTube
เราอยากลองเบิ่งว่าซั่นนะ
เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดคลิปเขาเจ้าถ่ายคลิปเขาเจ้าเอาลง YouTube แล้วเขาเจ้าได้เงินนะเราเฮ็ดเราเห็นแล้วเขาเจ้าโอ้เขาเจ้าเฮ็ดได้เราก็เลยแบบโอเคลองเบิ่งเราสิมีความสามารถเฮ็ดได้บ่เนาะประมาณนั้นก็ก็เลยแบบว่าลงมือแล้วก็ทำอิฐนี่ก็คือบ่ได้เป็นอิหยังเลยพี่น้องเนาะก็ศึกษาเอาใน
อืม
YouTube ในในเบิ่งพยายามศึกษาเบิ่งคลิป สาวน้ำเป็นคนที่บ่เก่งเรื่องนี้เลยพี่น้องทุกมื้อนี้ก็บ่ได้เก่งก็พอไปได้งูๆปลาๆเนาะเอ่อแม่นแล้วก็พยายามศึกษาเบิ่งเพิ่นการถ่ายคลิปทำอิฐถ่ายคลิปบ่เป็นเลยเดะคือแบบเขาเจ้าถ่ายคลิปโทรศัพท์เป็นแบบนี้แม่นบ่คือสาวน้ำก็ถ่ายแบบเนี้ยถ่ายลง YouTube มันก็เวลาเราลง YouTube มันก็สิเป็นแบบคลิปตั้งน้องรู้บ่
อา
แม่นที่จริงแล้วมันถ้ามีโทรศัพท์มันต้องถ่ายแบบนี้แม่นบ่แต่คน
โดยโดย
แล้วก็เวลาเราลง YouTube คลิปมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่เอ๊ยคลิปมันก็สินอนแม่นบ่ มันก็สิแบบภาพมันก็สิชัดอิหยังประมาณนี้เนาะ
แม่น สิบหกต่อเก้านี่
แม่นแม่นคือแบบด้วยความที่เราบ่รู้
แต่ก่อนเราก็บ่รู้
สาวน้ำนี่กว่าสิมาถึงจุดนี้การเฮ็ด YouTube แบบผ่าผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างพี่น้องเนาะ
ไอ้พ่นนี่
แม่น
เฮ็ดหน้าปกยังบ่เป็นลงหน้าปกก็บ่เป็นเฮ็ดให้เปลี่ยนแปลง
แม่นแบบว่า ก็พยายามศึกษาเบิ่งข้อมูลแบบว่าเบิ่งคลิปใน YouTube อ่าเพิ่นสอนตัดต่อคลิปสอนตัดบกอิหยังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็พยายามศึกษาเบิ่งก็เออเราก็มาเรียนเฮ็ดก็พอได้นะซุมื้อนี้ก็ถามว่าประสบผลสำเร็จบ่ก็ในระดับหนึ่งก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ได้หรูได้หราแบบบ่ได้ได้แบบเดือนหนึ่งสองสามหมื่นคือคนอื่นเราก็แบบแบบบางทีก็สามเดือนได้ได้เทื่อหนึ่ง
แม่นสองเดือนสามเดือน
สามเดือนได้เทื่อหนึ่งประมาณถ้าเป็นเงินไทยก็สี่สี่พันบาทสามพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณนั้น
แม่นด้วยความที่แบบว่าเราเราอยากเฮ็ดอะก็มันก็ม่วนดีอ่าเราเห็นหยังมันมีมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นเป็นรายได้เนาะเราเราก็พยายามแบบว่าไปถ่ายคลิปให้มันมีคุณภาพที่สุด
อ๋อ
เพราะว่าคนเบิ่งสิได้อ่าเพลิดเพลินหรือว่ามีความสุขในการเบิ่งคลิปเราเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
แม่นประมาณนั้น
อันนี้คือความในใจของยูทูปเบอร์เนาะ
แม่นแม่น
ที่ว่าเรื่องราวของลาวเนาะ ก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ทุกคนก็ต้องเรียนรู้เนาะพี่น้อง
โดย
บ่มีไผที่จะว่าแบบอยู่ดี
แม่น โอ้
ๆ แหละ
แม่น
ที่จะทำเองได้เลยเนาะ ก็ต้องศึกษาจากคนอื่น
แม่น แม่นแม่นแม่น
เราอย่าไปหยุดการศึกษา การศึกษาบ่มีวันหยุดแน่นอนเนาะ
โดย แม่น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 แบบว่านั้น
เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเนาะ ฝากถึงน้อง ๆ ที่เขายังอยากจะเฮ็ดหรือว่าอยากอิหยังก็แล้วแต่
โอ้ซุมื้อนี้โอ้คนเฮ็ดหลายพี่น้อง
เออๆการแข่งขันมันสูงเนาะ
เฮ็ดได้เนาะเพิ่นบ่ได้ แม่นการแข่งขันสูงแล้วแต่ความสามารถบ่ห้ามบ่หวงวีชาไผมีเฮ็ดเต็มที่นะแต่คือสนามนี่ก็ บ่แม่นคนเก่งเด้อพี่น้องเด้อเรื่องเฮ็ดคลิปเนาะแบบเรื่อยๆธรรมดาบางทีก็ลงแหน่บ่ลงแหน่คลิปอะแม่นเนาะมีคลิปก็ลงบ่มีก็บ่ได้ลงอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ก็ดีใจเดะที่มี เอฟ ซี ไทยเนาะเพิ่นก็คอยเข้ามา support เบิ่งคลิปสนับสนุนเราแบบนี้น่ะแม่นถ้าบ่มีส่วนหลายนี่คนที่เบิ่งคลิปก็สิเป็น เอฟ ซี ไทยเนาะจ้ะพี่น้องถ้าบ่มี เอฟ ซี ไทยนี่จักไผสิเบิ่งเราเดะ
แม่นๆ
แม่นต้องขอบคุณเอฟซีไทยนะ
อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจให้เราเฮ็ดต่อเนาะให้เราสู้ไปต่อ
แม่นแม่น แม่นแม่น
เพื่อถ่ายทอดเนาะ ความอยากถ่ายทอดเนาะ
เพราะว่า
แม่นอยากถ่ายทอด
คนไทยเพิ่นเป็นคนที่เมตตาคนลาว
แม่นแม่น
คนที่ฮักแพงคนลาวหลายที่สุดเลยเขาว่า
แม่น แม่น
ในบรรดาแรงงานนี่คนลาวอะจะได้เปรียบเลยในมุมมองของข้อย
โดยถูกต้องถูก
คืออย่างที่เราพิสูจน์ได้แล้วเราเฮ็ด YouTube นี่
โดย
คนที่ support คนที่คอยติดตามเราก็คือพี่น้องทางฝั่งไทยเด้
เอา มา
แม่นส่วนหลายเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ
คือเบิ่งเตยพ่นทำคลิปพี่น้องนะอ่าเปิดคลิปสามสิบหกมื้อผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนโอ้
อุ้ย
โอ๊ยเนาะเจ้าได้
ดีใจขนาด
เป็นตาสะออนแท้
เท่าใดแล้ว
ข้อยหาก็ร้อยกว่าคนเอง
โอ
หกร้อยกว่าค้นตอนนี้เนาะ
นั่นแหละข้อยแบบ
โดย
ข้อยบ่คิดบ่ฝันนะว่าการเฮ็ด YouTube นี่สิมีคนฮักคนแพงมีคนมาให้กำลังใจหลายปานนี้เด้ข้อยก็
โดย
อยากลองอยากเฮ็ดเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่อยากพัฒนาเจ้าของแล้วก็อยากเฮ็ดหยังแปลกๆต่างๆ
โดย
อยากลองเฮ็ดเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่อยาก
โอ้
อยากเฮ็ดนะว่าคิดหยังออกอยากเฮ็ดอยากอยากลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิผลลัพธ์สิออกมาจั่งใดเราก็
แม่นอันนี้ แม่นแม่น <laughs>
ไล่ตีนก
ยอมรับนะแต่ก็บ่น่าเชื่อนะปัจจุบันนี้ผู้ติดตามก็
หมื่นปลายแล้วเดะเนาะ
จะหมื่นสี่แล้ว
เก่งเดะนี่
ของเจ้าเด้ ของเจ้า
โอ้ของของเอื้อยสองหมื่น สองหมื่นสองเฮ็ดโอ๊ยหลายปีแล้วเฮ็ด
โอ้โธ่ ของแต่ละคนนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย ระดับหมื่นขึ้น ๆ เลยเดะอันนี้หมื่นก้ว่านี่สองหมื่นเลยบ่พี่น้อง
โอ ก็ ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นคอย support คอยสนับสนุนแหละถ้าบ่มี เอฟ ซี ไทยก็โอ้บ่มีมื้อนี้ดอกพี่น้อง
ก็ถือว่าสองคนนี่เป็นคนดังอีกคนหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง
อา
อย่าว่าดังเถาะ
ในโลก social นะ ก็ถือว่าประมาณหนึ่งเนาะ
อย่าว่าดังเถาะอายอายอายอย่าว่าดังเถาะว่านั่นก็
ประมาณหนึ่งเนาะ
เอฟ ซี มาทักก็ดีใจเลย
แม่นๆ
แม่นบ่ก็พ่อ
ดังบ่ดังก็จนว่า เอฟ ซี มาทักที่เท่าส่ำนั้นแหละ
ก็แบบว่า
ไปขัวเนาะ
ถามว่าเตยพ้นตื่นเต้นในเวลาเพิ่นมาทักนี่เขินนำโตบ่ถูกเด้บาง
เกาลัดอีสาน
แม่นบ่คิด
สิ่งก็
เดี๋ยวย
บ่ฝันแม่นบ่
เออบาง
เกาลัดอีสาน
ก็คือเฮาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเป็นเด็กบ้านนอกที่เฮ็ดไร่ไถนาแล้วมามื้อหนึ่งมีผู้จัก
โดย โดย
คนมาทักมาทักทายมาเป็น เอฟ ซี เฮาว่าเออเฮาเพิ่นชื่นชอบเฮาเพิ่นเอ็นเอ็นดูเฮาหั้นน่ะ
เพิ่นมักเนาะ
แล้วก็มาทักทายเฮาเพิ่นมักเพิ่นมาติดตามเฮาแบบนี้
ติดตาม โดย
ความรู้สึกข้างในมันก็มีความสุขได้แต่ว่า
โอ้
บางเทื่อเราก็ทำตัวบ่ถูกเขินๆเจ้าของแบบว่าเฮ้ยเฮาก็มีคนฮักคนแพงตั่วนี่หั้นนะ
เสียบอันนี้มันติดบ่มันขึ้นอยู่บ่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่
ขอบคุณ เอฟ ซี ไทย
จะเสียบอัน
เออ
เอฟซีคนไทยเนาะที่
นี้ขึ้นอยู่บ่
ขอบคุณ
บ่เหลือ
เมตตา
คนไทยแล้วก็ เอฟซีฝั่งไทย
ที่เบิ่งคลิปที่ support
เพื่อ
เจ้าก็คือกันแหละช่องเจ้าก็สิมีแต่คนไทยแหละเข้ามา
เพื่อโอกาส
แม่น ๆ ๆ ก็ส่วนหลายก็มีแต่คนไทยมาคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่
โอ้เอ่อ
ส่วนคนลาวเราก็ ก็มีแหน่ก็บ่หลายนะบ่หลาย
ปรุงยังบ่ครับ
แม่นส่วนหลายคนลาวมาคอมเมนต์ในช่องบ่าวเตยพลนี่ส่วนหลายเขาสิมาว่าให้
ส่วนหลายด่าเนาะ ส่วนหลายจะมักด่ากันเสียส่วนใหญ่
ด่า ข้อยก็บ่เข้าใจเป็นหยังข้อยมาทำคลิปข้อยมาเบิ่งความเจริญอย่างเช่นมื้อนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะนี่
โดย
เนาะก็สิผู้คนนี่มาแล่นออกกำลังกายมื้อหนึ่งนี่ก็
คนหลายๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อละเขาบ่ต่ำเป็นพันนะอยู่นี่
โอ
เอา
้
อา
เอาง่าย ๆ เราอยากถ่ายทอดความรู้สึกของเราอะให้คนเขาเบิ่งเออ
สิ่งที่เราได้เห็น แล้วก็คนอยู่บ้านเราที่ยังบ่เคยมาเมืองไทย
อือ ๆ ๆ
อ อาจจะบ่รู้จักว่าประเทศไทยเป็นนั่นนั่นนี่อาจจะได้เบิ่งแต่ข่าวเบิ่งแต่ในละคร
แม่นๆๆๆ
และเรามาได้เห็นมาได้สัมผัสเราก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวที่เราได้ประสบพบพ้อนี่ให้ทุกคนได้เห็นนำเราให้พ่อให้แม่
อือๆๆ
เอ่อให้คนทางบ้านเราได้เห็นแต่ก็มีบางคนที่แบบบ่เข้าใจก็มาว่าให้เราว่าเราอวยคนไทยจั่งซั้นจั่งซี้
โดย ๆ
เราอวยได้จั่งใดคือความเป็นจริงประเทศไทยขนาดสวนสาธารณะเพิ่นยังมีเจ้าหน้าที่เฝ้าเดะ
เออ โอ
อือๆ
มีเจ้าหน้าที่ดูแลเนาะเจ้าน้ำเนาะ
้
เออ
แม่น ๆ
บัดนี้มาเบิ่งสวนสาธารณะบ้านเรานี่บ่ได้มีรั้วมีหยังคือบ้านเพิ่นเดะ
โอ้ งัวเขาไปกินหญ้าไปนั่นแล้ว สีต้นไม้แล้ว
บ่ในในเมืองใหญ่แท้ๆว่าเบาเตยพ้นไปมาแล้วเดะอันนี้ว่าความจริงเด้อเจ้าน่ะบ่มีรปภเฝ้าเด้
<laughs> แม่น ๆ ๆ โอ
ห้อง้น้ำนี่ก็บ่ได้เข้าฟรีได
โดย ๆ
บ้านเพิ่นนี่ฟรีทุกอย่างสมกับคำว่าสาธารณะนะไม่ได้เสียเงินนะ
งานจั่งซี้เพิ่นแจกน้ำฟรีบ่ บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจกันเด้อตัวนี้เด้อ
แจกบ่
อืม
ว่าได้แจกน้ำฟรี
คือสวนบ้านเพิ่นนี่เอาไว้จัดกิจกรรมคืออย่างฟังน่ะเพิ่นก็เต้นออกกำลังกาย
แม่นมาแล่น
อืม
ข้างหลังเราก็เตรียมไอ้โชว์ดนตรี
มีงานเดะ แม่น ๆ
เห็นบ่เพิ่นเตรียมโชว์ดนตรีเด้
แม่น
นี่แหละคือเพิ่นเอาไว้จัดกิจกรรมแล้วก็ให้คนออกมาเล่นออกกำลังกายแล้วก็บางคนวันหยุดเนาะเพิ่นก็อาจจะมานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าต้นไม้หลาย
แม่นอากาศดีเดะร่มรื่นเดะสวนเขาเจ้าน่ะ
คือคนไทยนี่ แม่นร่มรื่นแล้วเพิ่นก็ปลูกตลอด
แม่น
คือมีพื้นที่ว่างก็พยายามต้นไม้หลายๆ
ต้นไม้นอกต้นไม้แบบว่าหญ้า ดอกไม้ อะหยัง ต้นไม้แบบมีแต่พืช
เพิ่นสิมาจัดมาปลูกตลอดเพิ่นสิก็คืออยู่ในเมืองและเราอยากมาบรรยากาศแบบบ้านๆบรรยากาศในป่าเราก็สามารถมาเล่นมาเที่ยวได้ในสวนสาธารณะของเมืองไทยแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนี่บ่ต้องห่วงเลยมีเจ้าหน้าที่เบิ่งเด้
แม่น
อืม
นอกจากนั้นยังมีกล้องวงจรน่ะเบิ่งที่เบาเบาแนว
แม่น
จักโตหั่น
เออว่ะ
สี่โตก็เนาะ
แม่นเลยสี่โตเดะ
มีไฟแสงสว่างรอบสวน
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่ว่า
หือ
สามารถบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างได้
เจ้าเฮ็ดหยังผิดนี่เพิ่น
แม่น
เขาเจ้าเหล่มาหาเราเลยนะ
ตรวจสอบได้
<chuckles> ว่าเราเฮ็ดหยังกันตอนนี้เนาะ
<chuckles> แม่น
แม่น
อ่าเออ
นี่แหละสิ่งที่บ้านเราบ่มีแต่บ้านเขามีแล้วเราอยากนำเสนอแต่ก็มีคนลาวบางคนที่แบบว่าโอ้มาแซะมาว่าให้เรานี่ว่าโอ้ยจั่งซั้นจั่งซี้บ่พอใจ
บ่พอใจว่าซั่นดอกบ่พอใจ
อาก็
แม่นบ่จักจะอวยจะอวยบ่จัก
แต่เราแค่อยากนำเสนอสิ่งที่เราเห็นและความรู้สึกของเราเองเนาะ
จะอวยประเทศไทยอีหลีบ่จักว่าเต้ยพล
ก็เบิ่งที่เรานั่งเรานั่งยัง
ทุกคนทุกคน สาวน้ำรู้สึกแบบ
หือ
หายใจบ่ค่อยออกไหม
เป็นหยัง
ผู้บ่าวอ้อมล้อมสองคนเลย อ้าว
อยู่ใกล้คนหล่อบ่ได้เด้เจ้าเดะ
เจ้าบ่แม่นแฟนข้อยบ่นี่
ฮะ
ข้อยคือมาอยู่ช่องเจ้า
เป็นได้เป็นได้
อนาคตอนาคต
อา
อนาคต
อนาคต
อืม
โอ
อนาคต
เดี๋ยว
เคเนาะ
บ่แน่เนาะ
จักหน่อย F
สำหรับตากล้องจักนาทีละเจ้า
สิบ
จักหน่อยเอฟ
สิบแล้ว
ซี สิว่า อ้าวสาวน้ำสาวน้ำคือมา
อ่ะจั่งใดต่อ
เอา
อยู่ช่องบ่าวแนว
ก็
สิบเอ็ดแล้ว
ทุกประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากได้สัมภาษณ์ระดับยูทูบเบอร์
ระดับยูทูบเบอร์ว่าซั่นกว่า
ที่ว่ามีผู้ติดตามหลายพอสมควรเนาะพี่น้องส่วน
คนลาว
ง่ายเด้
ตัวบ่าวแนวเองก็ยัง
คนลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทย
เออ
อ่าแรงงานลาวมาอยู่เมืองไทย
ก็ได้
เออมาอยู่
คำว่าถ้าว่ายูทูบเบอร์นี่มันยิ่งใหญ่เด้มัน
แม่ <chuckles>
ต้องเป็นหลายแสน sub เฮาอะมันแค่หมื่น
เอา
sub
พี่น้องมีหยังก็บอกสอนเพิ่นไปเพิ่นเป็นมือใหม่เนาะ
เออ มือใหม่มือใหม่กะผิดถือก็อย่าว่ากันก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
อ่า แต่ แม่นเพราะว่า
ให้กำลังใจกัน
บ่าวแนว
ผิดถูกก็ต้องว่าตั่ว คันซั้นเจ้าก็บ่จื่อตั่ว
เออเอาว่ากันได้ซะ
อ่าว่าได้ผิดถูกพยายาม
ให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจกันนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์พวกเพิ่นทั้งสองคนกะมีรู้สึกดีใจหลายพี่น้องแล้วก็
บอกสอนเพิ่นได้ แม่น ดีใจดีใจ ดีใจ โอ้
เป็นอีก ที่ว่าเรื่องราวหนึ่งพี่น้องที่ว่าได้สอบถามเขาเจ้าการเป็นมาการเดินทางของแต่ละคนเนาะเป็นว่า
โอ้ <chuckles>
ทุกคนมีการเดินทางของตัวเองพี่น้องเลยเพราะฉะนั้นแล้วฝากถึงน้องๆที่กำลังท้อแท้พี่น้องอย่าเพิ่งไปท้อแท้มัน
แม่น
ถอดไว้
ทุก <laughs> ทุกคนมีการเดินทางตัวเองตลอดพี่น้องอย่าลืมการเรียนรู้บ่มีวันสิ้นจบบ่มีวันสิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ๆ
ไม่งั้นเรียนรู้กันต่อไปคลิปนี้ก็ขอฝากเลยฝากสื่อช่องเจ้าเนี่ยเนาะ
แม่น
อ่า
โอ้ สาวลาว สาวลาว สาวลาวคนอินดี้สองเด้อพี่น้องเด้อ
สาวลาวคนที่สอง
ภาษาไทยเนาะ
คนที่หนึ่งไปใส่แล้ว
ฝาก
เนี่ยเข้าใจในก็ได้
ปลิว
ติวแล้วเหรอ
ปลิวไปนำลม
อ่ะติวแต่เฮิงแล้วบ่
อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้นเป็นน้อง อันนี้เป็นเอื้อยแหม
อื
ก็เลยเป็นสองเนาะ
ม โอเคเนาะ
โดย
สำหรับกับผมเองกับเตยพ่น Channel ครับพี่น้องสามารถเข้าไปติดตามให้กำลังใจได้เด้อครับพี่น้องคอนเทนต์ก็จะมีทั่วไปเนาะบางเทื่อก็สินั่งเว้าผู้เดียวบางเทื่อก็สิออกมาถ่ายคลิปนำพี่นำน้อง
แม่น <laughs> อย่าพี่น้องอย่าว่าเลาเป็น อย่าว่าเลาเป็นผีบ้าเด้อนะ ผู้เดียวเลา
บ่บางเทื่อมันก็มีกระแสเด้ที่แบบว่าเฮาก็บ่อยากเว้าเฮาก็จำเป็นต้องเว้าอย่างมักอย่างเช่นเนาะเป็นครูเป็นอาจารย์สิมาคอมเมนต์อยากมายึดภาคอีสานอีสานของไทยมันบ่น่าสิมา
เลา แม่นเลาก็เว้าแล้วก็สอกกระแส กะ โอ้
อืม
เว้าจังซั่นเด้เจ้าเป็นอาจารย์เด้
<laughs> โอ
เออ
เจ้าต้องมีความรู้ที่มาสอนนักเรียนให้ทุกคนเป็นคนดีแหละ
้ อ๋อ
ให้มีความสามารถอันนี้มาคอมเมนต์เขียนในโซเชียลจังซั่นน่ะเฮาเห็นแล้วเฮาก็อู้เป็นอาจารย์เป็นครูคือคิดได้ส่ำนี้อะนะเฮาก็บ่อยากให้คนเหล่านี้นะมีที่ยืนในสังคมเฮาก็ต้องออกมาเว้า
โดย โอ้ โดย
เพื่อเตือนสติบ่หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ในความคิดของเฮานะโอเคเนาะ
เนาะ
โอเค
สุดท้ายนี้เราก็ อ่า เป็นกำลังใจให้เนาะ
อืม
มือใหม่หัดทำ YouTube นะฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
จังไดก็ เอฟซี นะครับที่มาเห็นคลิปนี้เนาะก็อยากฝากเข้าไปให้กำลังใจบ่าวแนว
แนว
ปลาไหลพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนใหม่มือใหม่ที่เฮ็ดช่อง YouTube เพราะว่า
ปลาไหลเนาะ เป็นบ่าวลาว บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะจ้า
เพราะว่าเตยพ่นก็ก่อนสิมีมื้อนี้ก็หลายๆผู้หลายคนก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเช่นน่ะบ่าวโบ้บ่าวแจ๊บน้องเพิ่นนะ
แม่นโอ้ จักแหละ คือสาวน้ำหั้นบ่ได้ขี้คุยเดะ
อืม
แต่แบบยูทูบคนอื่นบางทีแบบมีคนติดตามสองสามหมื่นขี้คุยเดะ
แม่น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 
บ่ได้
อันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงเนาะ
แม่น
ก็
บ่แม่น
ยูทูบ
บ่เป็นหยังเฮาเป็นคนลาวนำกันหักแพงกันไว้
อ่า
แม่นอีกอย่างก็เป็นคนแขวงเดียวกันแม่น
จะดีกว่าเนาะพี่น้อง อืมจังได๋เฮาคลิปนี้
มีหยังก็
เอาคลิปนี้ครับบ่าวแนวขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
สวัสดี